ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกี
สบายด สบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดทุกคน
เพราะว่าเรากินอยู่ก็
สวัสดีสวัสดียามเช้าพี่น้อง
กว่าบาทเหมือนกัน
เดินทางไปไส
เดินทางเที่ยวอยุธยาคือเก่าเนาะบ่ทันทั่ว
บ่ทันทั่ว คุณแม่เพิ่นว่าเอาให้ทั่ว
อ๋อขอบคุณ
<laughs> สิพาไปเก้าวัดเนาะ
เอื้อยมะลิด้วย
เมื่อวานนี้ได้แล้ว
เอื้อยมะลิ
ได้
สามวัดเนาะ
ได้สามวัดพี่น้อง เมื่อวานนี้เข้าไปแล้วสามวัด
สนุกก่อน
นี่ <laughs> มื้อนี้ก็สิ
โอ้บ่อนเขาจะโอ้บ่อนเขาขายเฟอร์นิเจอร์บ่เนี่ยโอ้มีแต่อันงามๆว่ะ
สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
สิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวคุณ
ง านเมื่อคืนนี้งาน
งา
แม่เพิ่
เมื่อคืนนี้
มมาก
นว่าแม่
เทศบาลยังมาเก็บไม่ทัน
พี่น้องตอนนี้ก็นั่งรถอยู่เนาะ
โอ้โห
อยู่ในอยุธยา
ตั้งแต่เลิกงานแล้วมั้งเนี่ย
อยุธยาคือเก่า
ไฟเฟยมันเก็บหมดแล้วอะ
บ่ทันได้ไปไสเด้อ เพิ่นสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิเข้าวัดทำบุญไหว้พระกันมื้อนี้ เมื่อวานได้แล้วสาม ทั้งเบิดเก้าวัดเพิ่นว่าพี่น้อง ก็ท่าเบิ่งท่าชมเด้อ พี่น้องก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มาเด้อมาเด้อ แซ่บบ่ต้องปรุงว่าซั่น
บ่ต้องปรุงก็แซ่บแล้ว
ขอทานก๋วยเตี๋ยว
หยิบกระดาษมาเนี่ย
อื้อหือ มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง น้ำข้นเลยพี่น้อง
คะแนนน้ำคะแนนนี่มันก็แพง
อืมสุดยอด
มันก็สั่งกินสามสี่ถ้วย
กินรองท้องก่อนสิไปเที่ยวพี่น้อง แซ่บคัก อืม
ครั้งแรกครั้งเดียวที่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวถ้วยน้อยส่ำนี้
อืม
ห้าสิบบาท แม่นบ่
เบิ่งอยู่นะ
สามสิบบาท
อืม
แซ่บแซ่บ
บ่ต้องปรุงนะ
แม่น น้ำตกหมูนั่นเก้าบาท
เนาะ ปลาขี้ริ้ว
อืม สามสิบคือกัน น้ำตก
ปานีแปดแปด
หมู อืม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 
ร้านปานี
โอ้ห้าสิบบาทนะแพง เขต โอ้เขตนี่เกาเหลามาม่า
อืม
ห้าสิบบาท งง
แซ่บแซ่บ อืม บ่ บ่ต้องปรุงก็แซ่บพี่น้อง ป้าเม้าบ่ได้ปรุงเลย ป้าแพงบ่ได้ปรุงเลยพี่น้อง แซ่บแล้ว นัวเนาะ นัวๆแนวนี้ใส่หยังลงไปเด้พี่น้อง บ่าวแพงกิน
ถ้า ถ้าหมักสมก็เริ่มแต่สม
บ่าวแพงกินเข้าไปคือยิ้ม
เพิ่มนะเพิ่มอีก สั่งเพิ่มอีกได้อร่อยกินไป
<laughs> พอแล้วแม่
มีอีก เพิ่มเพิ่ม
ไม่ไม่ต้องปรุง พอแล้วแม่
อืมไม่ต้องปรุง
พอแล้วลูก
อร่อย
เอามาสั่งเพิ่มนะ
พอแล้ว
พอแล้วเอื้อแซ่บละ อิ่มละ
เพิ่นให้สั่งเพิ่ม
อะอะไร
อืม แซ่บ เดี๋ยวมันสิตีลังกา
เอื้อยเอื้อยละไม้เอื้อยมะลิบอกว่าเพิ่มได้นะว่าสัตว์มาเฮ้อ
คำใหญ่ๆเลย อืม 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 ดังเลยเนาะบ่ ป้าเม้าเอาพริกหยิบมากัดได้เลย
อืม สมเพิ่นว่าแซ่บอีหลีเด้อเนาะ เว้ากันมา
อืม อร่อยสุดๆ ก๋วยเตี๋ยวขึ้นชื่อในอยุธยา แซ่บพี่น้อง บ่าวแพงเมี่ยนเกลี้ยงตับอยู่น้ำก็บ่เหลือ สาวแพงเว้าบ่ได้ปากบ่เป็น แซ่บแรง ตั้งหน้าตั้งตาใส่อย่างเดียว อธิบายให้พี่น้องฟังแหน่แซ่บแรงอยู่บ่ อ่า ป้าเม้าเห็นแต่มือแกแด่ ฮ้ายกว่าคนตกน้ำ อืม
เกิดมาหาก็สิเคยกิน ก๋วยเตี๋ยวถ้วยน้อยที่สุดแซ่บที่สุด
ของแซ่บมีน้อยพี่น้องเอ้ย ของแซ่บมีน้อย
แต่เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่มได้แต่บ่เพิ่มดอกพอแล้วพี่น้อง
อืม
พอแล้ว เรื่อยนะ เรื่อยจะซื้อหน้านะเวลาเวลาเฮากินอิหยังเข้าไปใหม่มันสิติดคอ
อืม ถ้าเบิ่งถ้วยของป้าเมาพี่น้อง เป็นเอิดเติดให้กว่าผักกวดล้าน อ๋อพี่น้อง สุริโยไทย โอ้ เข้าบ่ได้พี่น้อง
สวยมากเลยช้าชนอีฟินได้มากัน
คุณแม่ <laughs> นี่
เรายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลยอ่ะพี่
พาเที่ยว
ถ่ายรูป
เราแพงถ่ายรูปคู่หน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ่ายรูปคู่ เอาเลยเหรอแม่ เอาหมวกออกเพิ่นว่าเอาหมวกออก เอา
นี่มาพี่มาพี่
อื้อ
กอดกัน
เอาให้งามๆเลยเนาะ
แม่ถ่ายคือบ่หันเขาพี่
เออเดี๋ยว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 
หันเข้าพี่
นางเขาไม่ได้คิดอย่างดอก
นางก็
นางเขาจะทายอย่างเดียวเออ
ตื่นเต้นแฮง ตื่นเต้นแฮง
ชาสีคำเนี้ย คำมิดมาลิ
ถ่ายรูป
โอ้ยอยากถ่ายอยากใส่สบายถ่ายรูปอ่ะ
เซลฟี่ อืม
คู่นี้ก็ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย
อุ้ยฝนก็จะมาแล้ว
โอเค สวยมาก ยื้อ เยี่ยม เยี่ยมพี่น้อง
ไปทุกครั้งที่มาเจอกัน ทีนี้ก็คิด
ฝนมาแล้วพี่น้อง บาดนี้เขามาแล้ว อื้อสวยงามอีหลี อเจ้า <laughs> อเจ้าอยู่นี่แหละพี่น้อง มีสุดไทยให้เช่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางบ่าวแพงบ่ได้เช่ามาดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเพื่อสิแต่งตัวแล้ว ก็คือสิ นานเติบ ฝนมาแล้ว เที่ยวพี่น้อง อืม ฝนตกแล้ว เออ I know you want me ฝนตกแล้ว งามหลายพี่น้องเอ้ย ฝนเพิ่นมาตกบาดนี้ อืมหลบฝนกันเด้อ ถ้าบ่ถูกทำลายนี่คือสิงามคักเนาะพี่น้องเนาะ
มาคนขึ้นมาแล้วมีที่ละคนบ่แหละ
<laughs>
คือไม่ได้เต่าวะ
บ่ก็คือเมืองจำลองพี่น้อง สิเป็นแบบนี้เนาะ เมืองจำลองเพิ่น บ่าวแพงหลบฝนมาพี่น้อง ป้าเมาอยู่ในพู้น ฝนผัดมาตกซ้ำโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาสิเที่ยวให้คักๆกำลังเข้าไป
เนี่ย เฮาคือบ่แล่นเข้าปล่องตัวนั้นน่ะ
เพิ่นบ่ให้เข้า
แม่นบ่วะ
แม่น เพิ่นบ่ให้ปีนป่ายบ่ให้เข้า
แม่นบ่วะ
แม่น
เออ แต่ว่าขึ้นไปไหวไหวไม่ใช่สัก
ไปแล้วพี่น้องเขาเจ้าไปแล้ว บ่าวแพงหอบผ้าแล่นเลย อยู่บ่ได้ <laughs> ฝนสาดลงมาเนาะพี่น้องแล่นกระจุยเลยบ่าวแพง <laughs> สาวแพงออกมาก่อนหมู่รอดไป
หลอดกระสุ่มเด้ ผมเปียก ส่งกระเปียก เฮาแล่นผ่าตอนมันมาแห้งๆเด้อเออเออ
บ่าวแพงก็แล่นเลยพี่น้อง ทางนั้นสิมีสุดอเจ้าเนาะพี่น้องเนาะอเจ้า บ่าวแพงก็อยากเป็นพี่หมื่นจังเลย <laughs> แต่วาสนาบ่ได้เป็น <laughs> ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม ต่อพี่น้อง ยังบ่ได้เข้าไปเนาะพี่น้องฟ้าแตกฟ้าฮ้องมื้อนี้ วัดแรกก็ฝนห่ำเนาะพี่น้องเนาะกระซุ่มกระซวยแล้ว ป้าเมายังพู้ป้าเมา <laughs> พี่น้องผู้เห็นลิบหลี่ผู้เดียวซึ่งมือบ่าวแพงผู้เดียวผู้ ป้าเมา ถ่ายถอยหน้าถอยหลังอยู่
ไหวเอาแท้เลยนะฮะ
เข้าไปก็บ่าวแพงก็ได้ฝนเซาแล้ว บ่าวแพงบ่ลงบ่ล้มเลิกความตั้งใจพี่น้องไปให้ถึง
โอ้ยยังมี
ฝนตกก็ลุย เข้าใหม่ เข้าใหม่พี่น้อง ฝนตก ยังหยิบๆอยู่พี่น้องเอ้ย ไปหาป้าเมาก่อน คนแห้ง ป้าเมาอยู่ไสน้อ จ๊ะเอ๋ อืมพี่น้อง สวยงามอีหลี ฝนก็ตกหยิบๆเลย ใครก็ตื่นตาตื่นใจคือกันป้าเมา สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเมามาแล้วพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นให้ขึ้นอยู่บ่บ่แพง
บ่บ่ให้ขึ้น
เพิ่นบ่ให้ขึ้นบ่
แม่น
สิบ่ให้ขึ้นเนาะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง ชมเนาะ แพงก็มากรุงเทพหลายปีพี่น้องแต่บ่ได้มาเบิ่งมาชม บ่ได้มาฮอดพี้จักเทื่อเนาะทำแต่งานพี่น้องมื้อนี้ถือว่ามีบุญหลายหลายที่ได้มานี่ก็ เป็นบุญวาสนาเนาะพี่น้อง <laughs> ที่ได้มาเบิ่งได้มาชม สถานที่เก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์ เนาะ ป้าเมาเพิ่นขึ้นเทิงนะพี่น้อง ฝนพัดมาตกพี่น้องเอ้ยบ่แพงก็สุ่มไปในโตเลย ขึ้นมาเทิงแล้วพี่น้อง ให้น้องส่ง ข้างใน โอ้ที่หลบฝนอยู่นี่ก็มีพี่น้องเอ้ย ห้ามขึ้นไปบนโบราณสถาน เพิ่นบ่ให้ขึ้นพี่น้อง ทางในบ่ฮู้ว่ามีหยังเนาะ เพราะว่าขึ้นไปเพิ่นก็ย้านมันผุเพราะว่ามันเก่าแล้วย้านมันตก ว่าสงสัยสิเป็นมรดกโลกโลกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ให้ปีนให้ป่ายบ่บ่ให้เสียหาย อืมพี่น้อง มรดกโลกอีหลีพี่น้อง เป็นมรดกโลกอีหลี นี่ก็สิเป็นเสียหายไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่คราวกรุงถูกทำลายไปแล้ว ถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องถ้าบ่ถูกทำลายนี่บ่าวแพงว่าสิสวยงามอหลีอหลอเลยเนาะ หินปูน คล้ายๆอืม ในพระสมเด็จเนาะพี่น้องบ่าวแพงสิไหม เพิ่นสิเอาหินปูนอันนี้บ่ไปอัด ป้าเมาจักไปไสแหละ ฝนก็รินเรื่อยๆพี่น้องบ่าวแพงก็ยังย่างบ่ทั่วเด้พี่น้องเอ้ย ก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะ ถ้าให้ย่างให้ทั่วนี่คือสิเบิดมื้อก็บ่ทั่วเนาะพี่น้อง พาเลาะพาชม พาเบิ่ง ขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแฉะๆจักหน่อยพี่น้องมื้อเอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็บ่าวแพงสิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็บุญฮอดจอดถึงเนาะพี่น้องเนาะได้มาเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นเมืองเก่าแก่พี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง